ประเทศที่เป็นมิตรกับไทยมากที่สุด คุณเคยสงสัยไหมว่าประเทศไหนที่เป็นเพื่อนแท้ของไทย ในเวทีโลกหลายประเทศมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับไทยมายาวนานเช่นญี่ปุ่น ซึ่งมีสายสัมพันธ์ประวัติศาสตร์และการค้าร่วมกันมาตั้งแต่สมัยโบราณหรือจีนที่มีชุมชนวัฒนธรรมเชื่อมโยงอันแน่นแฟ้นมาโดยตลอด ไม่ใช่แค่ประวัติศาสตร์เท่านั้นที่ทำให้มิตรภาพแน่นแฟ้นประเทศในยุโรป เช่น สวีเดน หรือเดนมาร์กได้พัฒนาความสัมพันธ์ผ่านการลงทุนและการค้าส่วนประเทศในเอเชีย เช่นเกาหลีใต้ก็ครองใจคนไทยด้วยวัฒนธรรมป๊อปและการท่องเที่ยวระหว่างกัน ในช่วงที่ไทยเผชิญวิกฤตเช่นภัยธรรมชาติหลายประเทศ ก็ยื่นมือช่วยเหลืออย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐ หรือออสเตรเลีย ที่สนับสนุนสิ่งของและทรัพยากร หรือเพื่อนบ้านใกล้เคียงเช่นลาว และมาเลเซียที่คอยช่วยกันเสมอพิสูจน์มิตรภาพในยามยากลำบากได้อย่างแท้จริง ใครคือมิตรแท้ของไทยในใจคุณ คอมเมนต์บอกเรา หรือแชร์เรื่องราวความประทับใจที่คุณเคยสัมผัสมาร่วมต่อยอดมิตรภาพระหว่าง